Mari-P Channel
เธอคนเหงากับเขาทั้ง7ตอนที่9ฮอร์โมนพุ่งพล่าน ด้านผิงผิง เล่นแต่โทรศัพท์กินข้าวกินยาได้แล้วเดี๋ยวไม่หายเจ็บนะอากงห่วงมากแวะมา3 รอบแล้ววันนี้แต่เธอหลับอยู่ เฮียหลิวกำลังลูบหัวของฉันเบาๆโดยมีเจ๊เหมเมที่ไม่มีเรียนเช้าเหมือนกันมาคอยเช็ดตัวให้ เอ้ยมันระบมนะคะเลยมีไข้เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมป้าต้องไปมหาลัยม้าไปไหม ฉันถามเฮียริวที่การโดนกลั่นแกล้งของฉันนั้นเดือดร้อนไปถึงผู้ใหญ่ ไป แต่เรื่องที่เกิดขึ้นที่มหาลัยมันอุกอาจมากนะกูใครคงไปเอาเรื่องนะเจ๊เมเมป้อนข้าวต้มให้ฉันแล้วพยายามจะดันผักเข้าไปในปากของฉันด้วยแต่ฉันไม่อยากกินนี่นา กินเข้าไปเลยผักมีประโยชน์ เฮียริวเห็นเราพยายามยื้อยุดเลยเข้าข้างเจ๊เมเมซะงั้นไม่ยุติธรรมเลย เฮ้ยฉันเลยต้องกินผักที่ทั้งเขียวและขมอย่างจำใจไม่อร่อยเลยสักนิดถ้าเป็นเฮียฟองป่านนี้เฮ้ยต้องกินให้ฉันแล้ว หลังจากที่กินข้าวกินยาเฮียริวกับเจ๊เมเมก็ปล่อยให้ฉันนอนเพื่อที่ตัวเองจะได้เตรียมตัวไปเรียนทุกคนมีอะไรทำกันหมดคงมีแต่ฉันที่ว่างฉันนอนดูโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลง จนพวกพี่ๆมาบอกว่าจะไปแล้ว อยู่คนเดียวสินะ ฉันได้แต่ยิ้มและบอกว่าฉันอยู่ได้แต่เอาเข้าจริงเวลาที่ทุกอย่างรอบตัวมันเงียบมันเกิดอาการเหงาเหมือนกันนะเนี่ยฉันนอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเมื่อคืนจูบกันยังไง ได้ตั้งหลายชั่วโมงนะหัวใจของฉันยังตื่นเต้นไม่หยุดเลย พอเข้าใจว่ามันเป็นช่วงเวลาอยากลองของเราทั้งคู่ในช่วงอายุตอนนี้เป็นช่วงที่ฮอร์โมนในร่างกายอาจจะพุ่งพล่านที่สุด ฉันอาจจะแค่อยากลอง แต่เฮียอยากลองหรือเปล่าเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว พอคิดถึงจูบเมื่อคืนหัวใจมันก็เต้นตึกตักรสริมฝีปากยังติดอยู่ที่ปากของฉันอยู่เลย เมื่อคืนมันวูบวาบไปทั้งตัวเลยนะ แถมยังเปียกตรงน้องหนูไปหมดแค่คิดหัวใจก็เต้นรัว มันคือความตื่นเต้นที่ฉันไม่เคยเจอฉันกำลังคิดอะไรลามกอยู่ไหมเนี่ยพอเข้าใจว่าป้าฉันเป็นคนชอบพูดทะลึ่งแต่เขาอาจจะไม่ได้ลามก เอ๊ะ ฉันต้องทำตัวให้ดูน่าเกรงขามเหมือนป้าไหมนะ เฮ้ย อยากถูกจูบอีกจัง เรื่องนี้ปรึกษาใครดี ฉันนอนพลิกไปพลิกมากับความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย น้องน้อยมันเต้นตุบๆ เหมือนกับเรียกร้องให้ฉันสัมผัส ไม่ เราจะไม่คิดเรื่องอะไร เฮ้ย ฉันมีเพื่อนผู้หญิงแล้วนี่ ถามเอากับอลิสก็ได้ แต่เราสนิทกันถึงกับเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังแล้วเหรอ ฉันเผลอเอามือไปลูบที่น้องหนูยังเผลอตัว ความฉ่ำบางๆทำให้ฉันพยายามที่จะหากระดาษทิชชู่มาซับ แต่พอแตะมันกลับได้ความรู้สึกดีอย่างประหลาด ไม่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  เราต้องไปหาอะไรทำที่ดีกว่านี้ ฉันเดินลงมาข้างล่าง ในบ้านที่ไม่มีใคร นอกจากสาวใช้ที่มาทำความสะอาด ไปเอาดาบมาฝึกดีกว่า แบบนี้มันฟุ้งซ่านเกินไป แล้วนั่นเธอจะไปไหน เจ็บอยู่ไม่ใช่หรือไง เสียงของคนที่ฉันไม่อยากจะได้ยินตอนนี้ แต่มันดังขึ้นด้านหลังของฉัน เฮียฟงที่กลับมาจากมหาลัย มองฉันที่เดินไปลงฝึกด้วยสายตาที่ไม่พอใจนัก ไปฝึกดาบค่ะ เจ็บอยู่กล้ามเนื้อมันจะต้องการการพักผ่อนนะ ไปนอนดีกว่า พอพูดจบเฮียฟงก็ตรงเข้ามาอุ้มช้อนฉันขึ้นมาจากพื้นทำให้เราใกล้กันแค่นิดเดียว ริมฝีปากและสายตา ที่ฉันละไม่ได้เลย ไม่ นี่คือพี่ชายนะ คิดลามกได้ยังไง ฉันปล่อยให้เฮียฟงอุ้มขึ้นมาที่ห้อง ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ฉันต้องหลบสายตาของเฮียฟง เพราะกลัวว่าเขาจะรู้ว่าฉันเป็นเด็กลามกนะ เฮียฟงวางฉันลงบนเตียง แล้วมองฉันอย่างสงสัย เขาพยายามจะมองตา แต่ฉันก็พยายามที่จะหลบ แววตาที่ดูอบอุ่น เริ่มหลีลงอย่างจับผิด เป็นอะไร ไปทำความผิดอะไร อาการของเธอมันฟ้องชัดเจน มองหน้าเฮียแล้วสารภาพมา มือใหญ่ทั้งสองข้าง ล็อกหน้าของฉันเอาไว้ให้มองไปที่เขา เอ้ย ตอนนี้หันหนีไม่ได้แล้ว จะบอกยังไงว่าฉันกำลังวูบวาบ ที่อยู่ใกล้เขานะ หน้าแดงจังเลยมีไข้เหรอ เพราะซนไม่ยอมนอนใช่ไหมะ หน้าผากของเฮียฟงจดลงมาที่หน้าผากของฉัน เพื่อวัดอุณหภูมิ เอ้ย ฉันละสายตาจากเขาไม่ได้เลย แม้เขาจะหลับตา แต่ฉันก็ได้แต่มองทุกการกระทำของเขา กลิ่นลมหายใจมันชวนเคลิ้มฝันกับสัมผัสตอนนี้ ข้างในของฉันมันร้อนรุ่มเหมือนจะระเบิดออกเลย ตัวร้อนไหมคะ ลุมๆน่ะ เฮียเช็ดตัวให้ กินยาหรือยัง สีหน้าเป็นห่วงของคนเป็นพี่ชาย มันทำเอาฉันรู้สึกดีไม่น้อยเลย ฉันมองตามหลังของเฮียฟงที่ไปเอากะละมังและผ้าขนหนูมาเช็ดตัวให้ กินแล้วค่ะ เช็ดตัวก็คงพอละมั้ง ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองมีไข้อีกนะ เมื่อคืนเฮียว่าเฮียเฝ้าไข้จนไข้ลดแล้ว เฮียฟ่องกลับมาหาฉันพร้อมกับผ้าขนหนูที่ชุบน้ำ ก่อนจะค่อยๆซับมันลงบนที่หน้าผาก แก้ม แล้วไล่มาที่คอ กระดุมเสื้อชุดนอนถูกปลดลงน้อยๆ เพื่อให้เช็ดคอได้สะดวกขึ้น เอาอีกแล้วอาการวูบวาบ ฉันได้แต่หลับตาลงเพราะไม่อยากเห็นภาพตรงหน้าเลยอ่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ฉันดันคิดลามกไปเอง ฉันกำลังคิดว่าถ้าเกิดเขาเลื่อนลงมาอีกนิด โอ้ยไม่ได้นั่นพี่ชายฉัน เปลี่ยนความคิดดีกว่า <laughs> น้องเฮียแสบอยู่แล้ว แค่ไม่ได้ใช้มันกับเฮียเท่านั้นเอง เอาแขนมา เฮียต้องเช็ดข้อพับและจุดอับ มันจะร้อนกว่าที่อื่น ฉันลูบมือของเฮียฟงมาไว้ที่เดิม อย่างลืมตัว แย่แล้วสิ ฉันกำลังสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ไปบอกให้เขาเช็ดอะไร แต่นั่นก็ไม่เท่ากับเอามือของเขามาวางไว้บนหน้าอกตัวเองหรอกนะ เฮียอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฉันไม่ปกติเลย นี่ เฮียจูบได้ไหม แต่ถามทำไมอะหรือเขาจับได้แล้วว่าฉันคิดลามก เมื่อคืนเรายังจูบกันไม่พอเหรอคะ พูดไปอย่างนั้นเองแหละ เป็นมารยาท ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆนี่ ก็ เฮียชอบจูบของเธอน่ะ ฉันจูบเก่งเหรอ จูบไม่ได้เรื่องเลย จูบไม่ได้เรื่องที่สุดตั้งแต่เจอมา แต่เธอทำท่าปากเผยอรอรับจูบมา3 ครั้งแล้ว แสดงว่าเฮียจูบเก่งใช่ไหมล่ะ ประโยคที่กระซิบข้างๆหูมันทำให้ฉันต้องหดคอ เพราะตอนนี้อะไรที่โดนตัวมันจะกระจี้ไปหมดเลย ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูมันทำให้ฉันตกใจ ผิงผิงพวกเรามาแล้ว เสียงของอลิสที่ดังอยู่หน้าห้องทำให้ฉันต้องรีบสปริงตัวลุกขึ้นมาติดกระดุมอย่างรีบร้อน เฮียไปเปิดเองเป็นเด็กดี ห้ามเจาะแจ๊ะผู้ชาย เฮียไม่กวนละ เฮียฟงจุบที่หัวของฉันน้อยๆแล้วหยิบกะละมังกับผ้าขนหนู เดินไปเปิดประตูให้อลิสและพีทได้เข้ามา ทำยังไงดี อารมณ์ยังไม่ลงเลย ฉันหยิบผ้านวมมาห่ม แล้วส่งยิ้มให้เพื่อนๆที่มาเยี่ยมไม่รู้เวลา โอ้โห สภาพ หน้าแดงแป๊ดเลย สงสัยจะไข้สูง อลิสเอ่ยแซวแล้วมองมาที่กระดุมเสื้อที่ฉันติดมันอย่างรีบร้อน แล้วมันก็ไม่ตรง จนฉันต้องรีบรื้อแกะแล้วติดใหม่ แค่เช็ดตัวไง ที่มหาลัยเป็นยังไงบ้างนะ ก็ไม่ยังไงไม่มีใครด่าให้ใครตายได้แต่ถ้าเราไม่อ่อนแอฉันไม่กลัวขี้ปากหรอกนะแต่ฉันไม่ชอบสายตาพวกผู้ชายที่มองอย่างลามกเฮ้ย บ้านฉันเปิดอาบอบนวดจริงมันคือความจริงพ่อฉันเป็นพ่อเล้าจริงแถมทุกวันนี้สาวแก่แม่ม่ายมาติดพ่อฉันจนแม่ฉันต้องตามเฝ้าเลยพ่อฉันสอนเสมอการยอมรับความจริงมันจะทำให้เราชนะทุกอย่างว่าแต่แกเถอะป่วยจนปากเจอเลยเนอะ <laughs> กินไปกี่ตีนล่ะไม่เจอได้ยังไงฉันอาจจะอ่อนซ้อมเอง พวกนั้นหายไปหมดแทบปิดชมรมเลยล่ะครับข่าวว่าพวกพี่ๆของคุณหักขาเข้าโรงพยาบาลกันหมดเลย พีทเล่าสถานการณ์ของที่มหาลัยฉันฟัง แกเฮียฟ่งเขายิ้มให้ฉันน่ะฉันชอบเขาเมื่อวานโคตรเท่เลยพระเอกในใจอลิสมองประตูแล้วส่งสายตาหวานหยาดเยิ้ม น้อยๆหน่อยพี่ชายฉัน อะไรหึงหรือหวงจ๊ะอลิสเอ่ยแซวและเบะปากใส่ฉันที่ปากแข็งก็ไม่ได้หึง และหวงจริงๆนี่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคนอื่นจะเข้าใจผิด เฮียฟ่งแค่เช็ดตัวเพราะฉันมีไข้ฉันกับเขาเป็นพี่น้องกันนะ ฉันตอบออกมาอย่างรีบร้อนและร้อนตัวตะกุกตะกักไปหมด ว่าแค่นี้เองเหรอไม่สนุกเลยนึกว่ามีอะไรมากกว่านี้ พีทแกเคยมีแฟนไหมถามจริงเหอะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะอลิสหันไปถามพีทที่ทำหน้าไม่สบอารมณ์ ผมก็ต้องชอบผู้หญิงสิครับผมเนี่ยเป็นผู้ชายแมน 100% นะ คนหน้าหวานขนาดโมโหยังน่ารักเลยอลิสก็เลยแหย่ไม่เลิก เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือยังไงเล่าสิเล่ามาเซ เคยสิครับผมเคยมีอะไรกับผู้หญิงมาแล้วด้วยนะ คนหน้าหวานทำตัวมาดแมนจนฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่อะ แต่ฉันไม่เคยนะฉันเคยจูบรูปคำ ประสบการณ์โชกโชนในบาร์โฮส ไม่เคยมีอะไรกันเพราะค่าตัวแบบค้างคืนของผู้ชายโคตรจะแพงซื้อดื่มเอา <laughs> ชอบผู้ชายที่อยู่แทบเท้าฉันนะ หน้าใสๆไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยนะครับ อย่างน้อยฉันก็ไม่โกหกแบบแกเนี่ยนอนกับผู้หญิงอีรับไม่ได้ แต่มีอะไรกันทำเป็นหรือไงแค่ใส่วิกแกก็สวยกว่าฉันแล้ว อะไรอิจฉาสินะครับที่ผมสวยกว่านะ เถียงกันซะแล้วบาร์โฮสมันไม่ใช่ที่สำหรับคนแก่เหรอเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเรานั่งคุยกันสักพักเฮียฟงก็ให้สาวใช้ยกขนมและน้ำผลไม้มาให้เพราะกลัวว่าฉันจะลงไปเอาเองไม่สะดวกดูแลดีน่ารัก แกยิ้มอะไรคนเดียวฉันถามแกว่าถ้าแกจับไอ้เจ้าพีทนี่ใส่วิกจะสวยไหม เสียงเรียกของอลิสที่ล็อกคอของพีทอยู่ทำให้ฉันต้องดึงสติกลับมาแล้วหันไปมอง ก็อาจจะสวยเลิกแหย่พีทได้แล้วมั้งโกรธใหญ่แล้ว โอ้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 ไม่โกรธนะมุฟมุฟดีกันอลิสจุ๊บเข้าที่กลางเหม่งของพีท จนเสียงดังมุฟเป็นการขอโทษ สงสารพีทน่ะโดนอลิสรังแกฉันเองก็มองพีทเป็นผู้ชายนะแต่ทำไมเหมือนอลิสจะไม่ได้มองแบบนั้นเลยอลิสจะเอายังไงกับเรื่องคนที่โจมตีเธอ เจอตัวเมื่อไรฮะจะตบแม่งไม่เลี้ยงเลยบ้านฉันครอบครัวฉันเสลอนักรวยด้วยเงินของคนอื่นแล้วหนักหัวใคร เราให้สาวๆมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวเงินพวกผู้ชายจ่ายมาคือความยินดีไม่ใช่ไปหลอกเอาเงินเขามาเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ สีหน้าของอลิสดูเศร้าแม้จะแสดงออกว่าโกรธที่จริงเธออาจจะเครียดแต่คงไม่อยากพูดมันออกมาโดนโจมตีซะขนาดนั้นใครจะไปทนไหวเล่า ฉันตบเตียงให้อลิสเข้ามาหาแล้วดึงเธอเข้ามากอดปลอบ ปล่อยให้เธอได้แสดงความอ่อนแอในมุมที่เธอไม่มีใครเห็นเลยสักนิดก็ดี กลิ่นน้ำหอมของเฮียฟ่งยังติดเสื้อเธอด้วยนะ ฮะ ไม่มี มีนี่ไงเล่ามาอลิสเอาจมูกมาแนบกับชุดนอนของฉันแล้วสูดกลิ่นจากน้ำหอมเฮ้ยโดนจับได้เฉยเลย โปรดติดตามตอนต่อไป อุ๊ยตายตอนนี้เขินจังเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่คนอ่านเขินมากหวังว่าคนฟังจะเขินเหมือนคนอ่านนะคะ <laughs> สุดท้ายนี่แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ